เมื่อพูดถึงความหวังใหม่ในการต่อสู้กับโรคมะเร็งหลายคนอาจยังไม่รู้ว่า ในขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาแนวทางที่อาจเปลี่ยนแปลงวงการรักษามะเร็งอย่างสิ้นเชิงแต่สิ่งที่น่าสนใจคือการค้นพบล่าสุดจากทีมนักวิจัยในอิสราเอลและสหรัฐอเมริกา ซึ่งได้สร้างแอนติบอดีรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า MiTEs ซึ่งมีศักยภาพในการปรับเปลี่ยนบทบาทของเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายและเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีเซลล์มะเร็งอย่างแม่นยำมากขึ้น แนวคิดเบื้องหลังของงานวิจัยนี้เริ่มจากการศึกษากลไกการทำงานของแมคโครฟาจ macrophage ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดหนึ่งที่ปกติแล้วทำหน้าที่ปกป้องร่างกายจากเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมแต่ในทางกลับกันบางครั้งเซลล์เหล่านี้อาจกลายเป็นตัวช่วยส่งเสริมการเติบโตของเนื้องอกในร่างกายได้ โดยเฉพาะกลุ่มแมคโครฟาจที่มีตัวรับชื่อ TREM2 ซึ่งในเนื้ออกมักจะมีปริมาณเซลล์เหล่านี้สูงขึ้น ซึ่งทำให้เนื้องอกสามารถหลบเลี่ยงระบบภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้น และเป็นสาเหตุให้ผู้ป่วยบางกลุ่มไม่ตอบสนองต่อการรักษาอย่างที่คาดหวัง แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือทีมวิจัยได้สร้างโมเลกุลที่เรียกว่าไมเทส MiTEs ขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของแมคโครฟาจกลุ่มนี้ โดยโมเลกุลนี้ถูกออกแบบมาเพื่อยับยั้งแมคโครฟาจ TREM2 ที่เป็นอันตราย และในขณะเดียวกันก็ช่วยกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันอื่นๆ ให้ทำงานได้อย่างเต็มที่และโจมตีมะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นของไมเทสคือการนำส่งโมเลกุลที่มีโปรตีนกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ซึ่งในสภาวะธรรมดาโมเลกุลเหล่านี้จะไม่ทำงานในร่างกายแต่เมื่อไมเทสเข้าสู่เนื้ออกมันจะปล่อยโมเลกุลออกมาในจุดที่ต้องการทำให้โมเลกุลเหล่านี้ทำงานได้อย่างเฉพาะเจาะจงในบริเวณที่มีมะเร็งเท่านั้น วิธีนี้ช่วยลดผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นจากการรักษาในระดับทั่วร่างกายรวมถึงเพิ่มความเข้มข้นของสารรักษาในจุดที่จำเป็นมากที่สุด ผลการทดลองกับหนูพบว่าสามารถทำให้เนื้ออกยุบตัวลงได้อย่างชัดเจน และนอกจากนี้ยังสามารถกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันในตัวอย่างเนื้องอกที่เก็บมาจากผู้ป่วยมะเร็งในมนุษย์ทำงานได้ดีขึ้นนักวิจัยเชื่อว่าวิธีการนี้อาจใช้ได้ผลกับมะเร็งหลายประเภท เนื่องจากมันสอดคล้องกับการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในภาพรวม และในอนาคตพวกเขาวางแผนจะทดสอบโมเลกุลนี้ต่อไปเพื่อความปลอดภัยและความแม่นยำ รวมทั้งสำรวจการนำไปใช้ร่วมกับวิธีการรักษาเดิมๆ เพื่อพัฒนาวิธีการรักษาที่ตรงเป้าหมาย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการแพทย์ที่ซึ่งเทคโนโลยี และวิทยาศาสตร์เปิดประตูสู่การรักษามะเร็งที่แม่นยำและปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมคุณเองเคยสงสัยไหมว่าอนาคตของการรักษามะเร็งจะเป็นอย่างไร และคุณคิดว่าการพัฒนาแบบนี้จะเปลี่ยนชีวิตผู้ป่วยได้จริงหรือไม่